เพชรสุขุมวิทบอยบางนา
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อันสุขุมวิทครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
มีตัวใหญ่ๆครับเบิกบานเพชรลุงเพชรสอนเพชรแปดริ้วช่วยกันลุมครับ
ก็คือ พวกเพื่อนๆตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม 23ครับ
เราสูงเท่าไหร่
169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
64ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่ามวยบู๊ครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับยอดวิทยา
ครับผม
ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
เขาก็มวยฝีมือครับ
และอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เดินบู๊ครับ
ก็ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดนี้เราต่อยไว้
ครับผม ที่นี่ครับ
ที่ราชดำเนินนี้วันนั้นเราเจอกับ
บุญชนะครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก
ชนะ
4
วันนั้นเวทเท่าไหร่
131ครับ
131วันนี้ต่อย130 มีปัญหาไหมน้ำหนักนี้
ครับ ไม่มีครับ
ที่ว่าถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
เกินนิดนึง
คือเหมือนมาวิ่งยามเช้านิดๆหน่อยเนาะ
ครับผม
สบายๆตอนนี้ร่างกายเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับผม 100ครับ
100% นะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
เรียกว่าเย็นนี้แล้วมีเข็มขัดด้วยเป็นเดิมพันเลย
ครับผม
คิดว่าเข็มขัดเส้นนี้จะกลับไปอยู่ที่เราได้ไหม
ได้ครับ
หรือมั่นใจเลยเนาะ
ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
เยอะไป100ครับ
หลักร้อยนะเราคนจังหวัด
นครศรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่ครับผม
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย
ครับผมครับ